10 อันดับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน ในปี 2020 ที่ผ่านมา จะมีค่ายไหนรุ่นไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีน ปี 2020 ที่ผ่านมา ทำยอดขายรวมกันทั้งสิ้นประมาณ 1,270,000 คัน Tesla Model 3 คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำยอดขายมากที่สุดในประเทศจีน นอกจากจะสนับสนุนให้คนซื้อรถแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนให้ค่ายรถแข่งกัน เพื่อพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ มีการประเมินอีกนะคะว่า ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนจะขึ้นไปแตะ 6 ล้านคันต่อปี ในปี 2025 นี้เลยทีเดียวค่ะ ไปจนถึงผู้ผลิตแร่ลิเธียมด้วยค่ะ 10 Weltmeister EX5 เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนค่ะ เป็นทรง SUV โดยลักษณะของตัวถังของรถคร่าวๆ จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับ Honda CR-V สำหรับยอดขายปี 2020 นะคะ จัดไป 22,236 คัน ราคาที่จีนนะคะ จะเริ่มต้นที่ 690,000 บาทเท่านั้น 9 MG ZS EV ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ที่ให้คุณได้สัมผัสนวัตกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกับทุกไลฟ์สไตล์คนเมือง ยอดขายของปี 20 23,983 คัน โดยราคาขายที่จีนนะคะ เริ่มต้นที่ 550,000 บาทเท่านั้นค่ะ 8 NIO ES6 หัวใจหลักในการขับเคลื่อนของ ES6 นั่นก็คือ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ในด้านของความจุแบตเตอรี่ ถูกติดตั้งเป็นแบบลิเธียมไอออนก้อนใหญ่ ซึ่งเคลมว่าสามารถเล่นเป็นระยะสูงสุดได้ถึง 510 กิโลเมตรเลย ยอดขายปี 2020 27,961 คัน โดยราคาขายที่จีนเริ่มต้นที่ 1,330,000 บาทค่ะ 7 BYD ฉิน EV ถูกเคลมมาว่าพิสัยสูงสุดถึง 421 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 6. Chery EQ1 ยอดขายปี 2020 อยู่ที่ 38,249 คัน ราคาขายที่จีนเริ่มต้นที่ 300,000 บาท ยอดขายปี 2020 อยู่ที่ 45,626 คัน ราคาที่จีนเริ่มต้น 680,000 บาท 4. Ola Black Car R1 ยอดขายปี 2020 46,774 คัน ราคาเริ่มต้นที่จีนอยู่ที่ 320,000 บาท 3. Roewe EI5 หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า MGEP Estate สำหรับครอบครัวโดยเฉพาะเลยค่ะ ภายในหรูหราแล้วก็เรียบง่าย ด้วยวัสดุผิวสัมผัสนุ่ม ยอดขายปี 2020 นะคะ อยู่ที่ 96,047 คัน ราคาขายที่จีนเริ่มต้นอยู่ที่ 650,000 บาท 2. วู่หลิงฮากุรังมินิ EV รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ขนาดเล็กสุดน่ารัก ในไทยนะตอนนี้เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นตามท้องถนนแล้วด้วยค่ะ เรียกได้ว่าร้อนแรงแล้วก็ยอดนิยมที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ยอดขายปี 2020 อยู่ที่ 119,255 คัน ราคาขายเริ่มต้นที่จีนอยู่ที่ 130,000 บาทเท่านั้น 1. Tesla Model 3 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงมากที่สุดณเวลานี้ ยอดขายปี 2020 135,449 คัน ราคาเริ่มต้นขายที่จีน 1,160,000 บาท และสุดท้ายนี้นะคะใน 10 อันดับรถขายดีที่จีน ประกอบด้วยรถที่ทำตลาดอย่างเป็นทางการในไทย 2 รุ่น นั่นก็คือ MG EP ในไทยเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 988,000 บาท และ MG ZS เริ่มต้นอยู่ที่ราคา 1,190,000 บาท ซึ่งรุ่นหลังสุดนี้ก็กลายมาเป็นรถไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในไทยปีล่าสุดด้วยค่ะ แม้จะมีราคาแพงกว่าที่จีนอยู่ก็ตาม และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 อันดับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน ปี 2020